ทำนายดวง12นักษัตว์รายเดือนประจําเดือนกันยายน2568สำหรับคลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ในดวงชะตาที่เกิดปีชวดสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับดวงรายเดือนซึ่งเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญครับเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนดวงชะตาในรอบปีที่จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีซึ่งดวงจะเปลี่ยนครั้งใหญ่เพื่อไปเข้าสู่สการาชใหม่หรือว่าปีใหม่ที่เป็นรอบการเปลี่ยนดวงประจําปีครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้หลายดวงชะตาจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ้างแล้วเพราะว่าดวงรอบปีจะไม่ได้เปลี่ยนแบบปุบป,ปับภายในวัน2วันนะครับมันจะเปลี่ยนมาก่อนหน้านั้นเสมออย่างต่ำก็2-3ถึงเดือนล่วงหน้าก็เริ่มทยอยปรับเปลี่ยนจนมาชัดเจนเอาในวันเปลี่ยนสการาชใหม่หรือว่าวันปีใหม่นั่นเองครับ และเดือนกันยายนนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนดวงครั้งใหญ่เรามาดูกันว่าทิศทางต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างจะดีหรือร้ายอย่างไรและมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างใน3าถึงสเดือนที่เหลือจากนี้เราไปดูกันเลยครับภาพรวมดวงชะตาในเดือนกันยายนต้องบอกว่าเป็นเดือนของจุดเปลี่ยนดวงที่สําคัญหลายด้านครับเพราะเดือนนี้ดวงกําลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงพลิกฟื้นจากจุดต่ําสุด เป็นสู่จุดที่ดีขึ้นทั้งในด้านของการเงินโชคลาภความสําเร็จจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปถึงปลายปีเลยทีเดียวครับหากเรามองย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาดวงมีการสลับสับเปลี่ยนอยู่หลายรอบบางเดือนก็ดีขึ้นบางเดือนก็แย่สลับไปมาอยู่บ่อยครั้งเป็นลักษณะที่ดวงยังไม่นิ่งเดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่สลับกันไปมาจะดีหน่อยก็ช่วงสงกรานช่วงเมษาพฤษภา ช่วงนี้หลายคนดวงดีมีโชคมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแต่พอเขาเดืินมิถุนาดวงก็เริ่มมีปัญหาเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงก็เรียกว่าดีก็ดีไม่สุดครับพอมีอะไรดีๆเข้าหน่อยเดียวก็มีเรื่องตามมาถ้าหากพื้นดวงดีหน่อยก็อาจจะไม่เจออะไรแบบนี้หรือว่าเจอแต่ก็ไม่รู้สึกว่ามันหนักแต่ถ้าใครพื้นดวงไม่ค่อยดีมันจะเหมือนกับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดให้แย่ลงไปอีกก็เป็นลักษณะดวงที่ผ่านมาครับแต่ว่าเดือนนี้จะเป็นรอบของการพลิกฟื้นรอบใหม่ ที่จะส่งผลให้ดวงกลับมาดีขึ้นแบบต่อเนื่องหมายความว่าดวงจากนี้มันจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นต่อเนื่องนับจากเดือนกันยายนเป็นต้นไปครับน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆเป็นจนถึงสิ้นปีเรียกว่าดีแบบม้วนเดียวจบเป็นดวงขาขึ้นแบบไม่มีตกทิศทางจะดีขึ้นต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวครับก็นับว่าเป็นข่าวดีที่จะทําให้หลายคนโล่งอกมีความหวังเกิดมีสิ่งดีๆเข้ามานับจากจุดนี้เป็นต้นไปครับ แร่ที่เด่นเด่นเห็นชัดก่อนเพื่อนเลยก็คือดวงการเงินครับที่เดือนนี้ฉายแสงโดดเด่นกลับมามีพลังที่เข้มแข็งส่งผลถึงดวงชะตาอย่างชัดเจนในแง่ของความดีเด่นครับหมายความว่าการเงินจะดีขึ้นนับจากจุดนี้เป็นต้นไปครับเงินทองจากที่เคยสะดุดอัดอั้นมาแบบไม่สุดเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายก็เริ่มจะไหลามาเทมามากขึ้นมาจากหลายทิศทางด้วยกันครับทั้งที่เกิดจากการกระทําของคุณเอง จากการงานจากการค้าธุรกิจการลงทุนก็จะให้ผลดีขึ้นได้เงินมีไรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกรรม,มากขึ้นครับหยิบจับอะไรก็เป็นโชคดีได้เงินได้ทองการลงทุนลงแรงไปไม่เสียเปล่าแต่จะได้ขึ้นกลับมาหลายเท่าตัวเลยทีเดียวครับนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปและจะดีต่อเนื่องแบบดีวันดีคืนในเดือนที่เหลือไปจนถึงปลายปีครับรายได้เงินทองมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในทุกๆทาง เรียกว่ามีโชคเรื่องเงินดีเด่นทำอะไรก็ได้เงินลงทุนอะไรก็รุ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจเงินทองก็ไม่ได้เป็นไอเสียครับก็เรียกว่านับจากเดือนนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องอีกสมเดือนที่เหลือฐานะการเงินจะเริ่มมั่นคงขึ้นมีเงินเข้ามาหมุนใช้ใจ่ายได้คล่องตัวไม่ค่อยขาดเงินไม่ขาดสนมาหมดทั้งก้อนใหญ่ก้อนเล็กปัญหานี้สินต่างๆจะคลี่คลายหมดไปมีทางออกทางแก้ที่ดี มีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลให้มีโอกาสหมดหนี้หมดสินได้ในปีนี้ครับหรือ,อยังช้าก็ไปปีหน้ามีโอกาสครับขึ้นอยู่กับปัญหานี้ของแต่ละคนด้วยหากไม่มีอะไรมากหนี้สินไม่มากเกินไปก็มีโอกาสหมดหนี้หมดสินในเร็ววันนี้ครับเพราะว่าดวงการเงินเริ่มฟื้นตัวดวงดีขึ้นเงินทองจะมีเข้ามาดีช่วยให้ปัญหาเรื่องเงินต่างๆหมดไปในเร็ววันนี้ครับส่วนเรื่องเด่นอีกเรื่องที่ส่งผลดีกับดวงชะตาอย่างชัดเจน ดีเด่นไม่แพ้กันเลยทีเดียวก็คือเรื่องโชคลาบความโชคดีเดือนนี้ดีเด่นไม่แพ้ใครทีเดียวครับและดวงโชคลาบมันก็ยังสัมพันธ์กันดีกับดวงการเงินเรื่องเงินเรื่องทองก็หมายความว่านับจากเดือนนี้ดวงจะดีมีโชคบ่อยขึ้นครับโดยเฉพาะโชคเรื่องเงินเรื่องทองดวงกําลังดีเด่นขึ้นแบบผิดถูกิตาได้สิ่งที่หวังมาอย่างเกินความคาดหมายความโชคดีตรงนี้ จะครอบคลุมถึงด้านลาบลอยการเสี่ยงโชคถูกลงวัลต่างๆและยังลงไปถึงการกระทําสิ่งต่างๆทั้งทํางานทํากิจการการลงทุนลงแรงก็จะให้ผลดีขึ้นครับทํามากได้มากยิ่งทํายิ่งได้เยอะยิ่งขยันก็ยิ่งรวยครับเรียกว่าดวงการเงินเปิดทางดวงโชคลาภหนุนนําโอกาสแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับอีก 3- 4สเดือนที่เหลือก่อนเส้นปีดวงดีแบบจัดเต็มครับทำอะไรก็เฮงปัง โชคดีมีชัยแน่นอนครับเพราะฉะนั้นแล้วนับจากจุดนี้ใครคิดจะทำสิ่งใดให้เร่งลงมือทำให้เต็มที่เลยครับมีเวลาเหลือไม่เกินสีเดือนนับจากเดือนนี้เป็นช่วงกอบโกลยกำไรครับนำขึ้นให้รีบตักเร่งขยันทำงานขยันหาเงินให้มากๆครับดวงอาจจะพลิกจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีขึ้นมาก็ได้ใครจะรู้ครับถ้าดวงมันได้อะไรๆมันก็ดีไปหมดนะครับให้ตั้งความหวังเผื่อไว้เยอะหน่อยนะครับ อย่างเช่นใครที่อยากมีเงินล้านก็ตั้งเอาสักสิกสบล้านอยากร่ำรวยก็ตั้งว่าจะเอาสักร้อยล้านอะไรแบบนี้ครับหวังเผื่อไว้หน่อยหรือว่าหวังจะปลดหนี้ภายในสิ้นปีนี้อย่างช้าก็ไม่เกินภายในหนึ่งปีตั้งเผื่อไว้หน่อยครับสุดท้ายทำได้ไม่ได้อย่างไรแต่ถ้าตั้งใจทำให้ถึงที่สุดมันก็ต้องดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้อย่างแน่นอนครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นก็สรุปเรื่องการเงินกับโชคลาภได้ว่าเดือนนี้ เป็นเดือนของการหลุดพ้นจากความยากลาบากจากปัญหาต่งตางๆเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องหนี้สินกําลังจะคลี่คลายเปลี่ยนแปลงพลิกฟื้นกลับมาดีขึ้นอย่างเด่นชัดเงินทองจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาโชคลาภจะเกิดขึ้นหลายด้านครับโดยเฉพาะโชคเรื่องเงินดวงทั้งสองด้านนี้เปิดทางแล้วทําอะไรก็มีโอกาสประสบความสําเร็จก้าวหน้าจะเดินรุ่งเรืองร่ํารวยขึ้นนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ส่วนในเรื่องการงานระยะนี้ดวงมันยังนิ่งๆไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากครับเพราะดวงการงานจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงก็คงจะภายในเดือนหน้าเป็นต้นไปครับซึ่งดวงลักษณะแบบนี้ก็ควรเน้นอยู่นิ่งๆทำงานทำกิจการเดิมที่ทำอยู่ต่อไปแต่ว่าตั้งใจทำให้มันดีขึ้นเป็นผลลัพธ์ที่ดีชัดเจนมากยิ่งขึ้นปรับปรุงสิ่งที่ทำอยู่เดิมให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นลดความผิดพลาดความซ้บซ้อน หาเครื่องมือเครื่องทุนแรงมาเสริมหาคนเก่งๆมาช่วยหาความรู้ให้ตัวเองเพื่อที่จะมาทําให้กิจการงานได้ผลดียิ่งขึ้นครับระยะนี้จึงไม่ควรเปลี่ยนแปลงในงานหลักที่ทําอยู่ครับแค่ปรับปรุงให้มันดีขึ้นเป็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นก็พอส่วนคนที่ตกงานรองานระยะนี้คุณอาจต้องเหนื่อยวิ่งสัมภาษณ์งานกันหลายที่หน่อยครับแต่ความชัดเจนมันก็ยังไม่ค่อยมีก็ต้องรอผลกันต่อไปครับคาดว่าเดินหน้า ไม่เกินจากนี้น่าจะมีข่าวดีครับมีงานมีการทํากันทุกคนครับส่วนคนที่เพิ่งลาออกมาทํางานส่วนตัวมาทําธุรกิจก็จะเป็นระยะที่ต้องหาความรู้เพิ่มขึ้นให้มากๆครับเป็นช่วงของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เคยเจอมาก่อนเรื่องอุปสรรคมีแน่นอนครับจะมากจะน้อยก็ว่ากันไปแต่ถ้าเราสู้ไม่ถอยก็จะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนครับฝากเตือนเรื่องการติดต่อสื่อสาร การพูดคุยการเจรจารวมถึงเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้างระยะนี้อาจจะเจอเรื่องงุนหงิดกวนใจเจอคนมากวนประสาทอยู่บ่อยๆนะครับหรือเราเองก็เผลอไปพูดไม่เข้าหูคนก็ต้องระมัดระวังในเรื่องเหล่านี้ไว้หน่อยครับเรื่องการสื่อสารเรื่องคําพูดก็ต้องไต่ตรองให้ดีก่อนอย่าใจร้อนเกินไปหรือว่าหงุนหงิดมากเกินไปจะเป็นผลเสียกับตัวเองสิ่งที่จะได้อาจไม่ได้สิ่งที่สร้างมาอาจจะพังลง เพียงเพราะอารมณ์โ่ววูบก็ฝากเตือนครับเพราะระยะน,นี้นั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ไปทําอะไรใครเลยก็อาจจะมีคนมาหาเรื่องมากลวนประสาทอยู่บ่อยๆก็ต้องควบคุมสติให้ดีครับปล่อยวางอย่าไปถือสาหาความเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ก็ฝากเตือนกันไว้เรื่องหนึ่งครับในระยะน,นี้บริการดูดวงราคาเริ่มต้นเพียง299บาบาทเท่านั้นรับตรวจดวงชะตาการเงินการงานความรัก สุขภาพและเรื่องอื่นๆทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตติดต่อทักไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับ